ขออนุญาตเลยนะคะ ค่ะกลับเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพค่ะข้าพเจ้านางสาวภาณีบุญยเกื้อกูลนักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาขออนุญาตรายงานในส่วนของบทข้อเสนอแนวคิดของระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่นะคะ เนื่องจากในในในการศึกษาของคณะกรรมาธิการเนี่ยเราได้ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงจากตัวโครงการซึ่งจะจบสิ้นไปเมื่อโครงการสิ้นสุดเข้าสู่ระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นระบบเกษตรกรรมที่เรายังไม่เคยมีการกำหนดขึ้นมาก่อนในอดีตเองเนี่ยระบบเกษตรกรรมของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นระบบเกษตรกรรมที่ดำเนินการในลักษณะของบุคคล แต่ระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่เนี่ยเป็นระบบเกษตรกรรมที่ดำเนินการโดยใช้หลักการของกระบวนการกลุ่มเป็นผู้ดำเนินการนะคะ ข้อเสนอแนวคิดเพื่อการขับเคลื่อนระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่นี้จึงมีอยู่ทั้งหมด หก ประการด้วยกันนะคะอันที่หนึ่งคือหลักการและเป้าหมายความสำเร็จอันที่สององค์ประกอบหลักในการดำเนินงานอันที่สามกลไกการขับเคลื่อนการดำเนินงานสี่คือประเด็นบ่งชี้ความสำเร็จในการขับเคลื่อนห้าคือการยกระดับการพัฒนาแปลงใหญ่สู่ความมั่นคงยั่งยืนและหกคือบทบาทของหน่วยการในการที่จะร่วมกันบูรณาการเพื่อการพัฒนาหกองค์ประกอบหลักนี้จำเป็นจะต้องมีอยู่เพื่อการขับเคลื่อนระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ให้ประสบผลสำเร็จค่ะ ขออนุญาตไปที่ประเด็นที่หนึ่งคือหลักการและเป้าหมายความสำเร็จ ในหลักการของระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่เนื่องจากเป็นการดำเนินการในลักษณะกลุ่มนะคะหลักการจึงกำหนดเอาไว้ว่าเป็นการรวมกันของเกษตรกรในอาชีพเดียวกันในพื้นที่ใกล้เคียงมารวมกันการบริหารจัดการสินค้าตลอดห่วงโซ่การผลิต โดยอาศัยฐานความรู้และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตรอย่างยั่งยืน ในตัวหลักการนี้เองนะคะจะมีคุณลักษณะสำคัญอยู่หกประการด้วยกัน คือ หนึ่ง การใช้ฐานความรู้เป็นองค์นำโดยเฉพาะฐานความรู้ซึ่งเป็นภูมิปัญญาและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากตัวเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของพื้นที่และการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานในการพัฒนาอันที่สองการบริหารจัดการแบบกลุ่ม คุณลักษณะนี้เป็นคุณลักษณะที่จำเป็นในการดำเนินการของแปลงใหญ่นะคะโดยเกษตรกรจะต้องเข้าเป็นสมาชิกและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานอย่างเต็มรูปแบบนะคะสาม คือการจัดการพื้นที่การผลิตสินค้าเกษตรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเกิดการลดต้นทุนและเกิดการเพิ่มผลผลิตอย่างอย่างมีประสิทธิภาพนะคะและคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเราจะใช้คำว่า economic of scale นะคะเป็นตัวหลักในการที่จะมองถึงคุณลักษณะข้อนี้อันที่สี่นะคะคือการเชื่อมโยงการตลาดในระดับต่างๆอย่างครบวงจร แล้วคุณลักษณะข้อห้าคือการสร้างความสามารถในการแข่งขันโดยการยึดแนวคิดฐานเศรษฐกิจแบบองค์รวม คือ Bio Circular Green Economy นะคะหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า บี ซี จี สุดท้ายเลยนั่นคือการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่อย่างเป็นระบบเพื่อฟื้นฟูและปฏิรูปภาคการเกษตรให้ก้าวสู่การสร้างความมั่นคงของเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงนะคะ จากหลักการนี้เองนะคะได้กำหนดเป้าหมายนะคะ ความสำเร็จเอาไว้ ดังนี้นะคะ เป้าหมายความสำเร็จของระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่จะถูกมองในสามมิติด้วยกันคือมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในมิติของเศรษฐกิจเกษตรกรจะต้องมีรายได้มั่นคงสินค้าเกษตรมีการยกระดับให้สามารถแข่งขันได้จริงมีความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อที่จะส่งผลต่อความมั่นคงของเศรษฐกิจระดับประเทศอันที่สองในมิติทางด้านสังคมเกษตรกรจะต้องมีทักษะในการประกอบการมีความสามารถในการบริหารจัดการตนเององค์กรเกษตรกรและการบริหารจัดการธุรกิจของตัวเองอันที่สามคือมิติทางด้านของสิ่งแวดล้อมพื้นที่เกษตรจะต้องมีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดคุ้มค่าเกิดสมดุลของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมทางด้านการเกษตรนะคะตรงนี้เองนะคะถ้าจะสรุปก็คือมีรายได้มั่นคงคุณภาพชีวิตดีขึ้นอาชีพยั่งยืนเศรษฐกิจของชุมชนเข้มแข็งภาคการเกษตรแข็งแรงระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมสมดุลและยั่งยืนค่ะ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นหลักการและเป้าหมายความสำเร็จซึ่งจะต้องเป็นตัวที่ถูกชูธงเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะถัดมา ในสาระสำคัญในองค์ประกอบอันที่สองก็คือองค์ประกอบหลักของการเป็นระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ ในระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่จำเป็นจะต้องมีการจัดองค์ประกอบหลักก่อนเข้าสู่กระบวนการขับเคลื่อนนะคะ ให้เกิดการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพโดยยึดหลักการดำเนินงานขององค์ประกอบสามส่วนด้วยกันคือฐานความรู้การรวมตัวและก็ระบบ ระบบระบบงานนะคะในส่วนของการจัดการความรู้ของเกษตรกรหลักคิดสำคัญก็คือการให้ความรู้เป็นองค์นำในการปฏิรูปภาคการเกษตรโดยอาศัยเกษตรกรที่มีความรู้และประสบผลสำเร็จในการเกษตรในพื้นที่เป็นตัวแบบในการถ่ายทอดความรู้ผ่านศูนย์เรียนรู้จากจากข้อที่เราพูดถึงจุดเด่นและจุดด้อยของโครงการที่ผ่านมาจะเห็นว่าศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพของเกษตรกรศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตรเนี่ยยังคงมีประโยชน์อยู่เพียงแต่ว่ายังขาดการเติมเต็มให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มที่นะคะตรงนี้เรายังให้ความสำคัญกับการจัดการฐานเรียนรู้ในส่วนนี้และนำเอาฐานเรียนรู้ตรงความความรู้ที่ได้จากฐานเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยมาร่วมกันคิดร่วมกันทำและพัฒนาไปร่วมกัน ประเด็นที่สองนะคะจะต้องมีการจัด องค์ประกอบของกลุ่มของเกษตรกรโดยตระหนักถึงความสำคัญและมองเห็นเป้าหมายร่วมและประโยชน์ของการทำเกษตรกรรมแปลงใหญ่ไปในทิศทางเดียวกัน ในอดีตเนี่ยมักจะเป็นลักษณะ top down คือให้มารวมกันและก็ทำตามตามโครงการกำหนดแต่ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะที่มาจากการมีส่วนร่วมและการเห็นพ้องจากเป้าหมายและทิศทางในการดำเนินงานร่วมกันตัวสมาชิกต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่และเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความสมัครใจ มีทิศทางการพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตรและเป็นองค์กรทางการค้าที่แท้จริงนะคะอันที่สามคือการจัดระบบงานของเกษตรกรรมแปลงใหญ่นั่นก็คือการจัดระบบการบริหารจัดการองค์กรและการบริหารจัดการกิจการของ เกษตรกรรมแปลงใหญ่โดยมีการกำหนดเป้าหมายแผนงานกิจกรรมดำเนินการบนฐานข้อมูลพื้นที่สินค้าและสมาชิกรวมทั้งข้อมูลแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่สามนะคะของระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ นะคะก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนหลังจากที่เราเห็นเป้าหมายเห็นหลักการเป้าหมายและองค์ประกอบหลักในการดำเนินการแล้วก็เข้าสู่การขับเคลื่อนการดำเนินงานในการขับเคลื่อนการดำเนินงานเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกนี่คือการพัฒนาโครงสร้างหลักของแปลงใหญ่เหมือนกับเราทำการก่อสร้างบ้านนะคะ จะต้องมีโครงสร้างบ้านที่ครบถ้วนนะคะตรงนี้เนี่ยในโครงสร้างหลักของแปลงใหญ่เนี่ยจะต้องกำหนดองค์ประกอบที่ครบถ้วนทั้งเรื่องของผู้นำการบริหารจัดการองค์กรโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการผลิตการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าการเชื่อมโยงการตลาดและการสร้างเครือข่ายของแปลงใหญ่เองนะคะขออนุญาตกล่าวในส่วนของการพัฒนาผู้นำและการบริหารจัดการองค์กรคือการให้ความสำคัญกับการเป็นผู้นำในรูปของคณะ องค์คณะของผู้นำไม่ใช่ผู้นำเดี่ยวนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นการดำเนินการในระบบเกษตรกรรมที่เป็นกลุ่มนะคะ มีการมีการสนับสนุนผู้ที่มีประสบการณ์นะคะในการที่จะเข้ามาร่วมมามีบทบาททั้งเกษตรกรที่เป็นผู้อาวุโสสูงวัยมีองค์ความรู้อยู่ในพื้นที่และการชักนำให้เกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมบทบาทในการบริหารและดำเนินกิจการร่วมกันนะคะ อันที่สองโครงสร้างพื้นฐานทางการผลิต ตรงนี้จะประกอบไปด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นเรื่องของการจัดการน้ำการจัดการดินการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะการพัฒนาตัวระบบ ระบบโลจิสติกระบบสารสนเทศและก็การวางระบบการอำนวยความสะดวกทางการค้าตรงนี้จะต้องเป็นไปตามระบบงานที่ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้อย่างเหมาะสมไม่ใช่มาจากการที่อยากใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะสร้างสมดุลของการพัฒนาได้อย่างแท้จริง อันที่สามคือการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตสินค้า จำเป็นอย่างยิ่งที่ระบบเกษตรกรรมเนี่ยต้องผลักดันให้เกิดคุณภาพมาตรฐานเดียวกันในหมู่สมาชิกเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความสะดวกในการจัดการธุรกิจและการตลาดของแปลงใหญ่ นะคะ ส่วนที่สี่นะคะในเรื่องของโครงสร้างหลักของแปลงใหญ่คือการเชื่อมโยงการตลาดและคู่ค้ามีการจัดทำแผนการตลาดเชิงรุกจากข้อมูลการผลิตและข้อมูลคู่ค้าอย่างเป็นรูปธรรมและก็มีการทำตลาดถาวรนะคะในอนาคตให้ได้นะคะ อันสุดท้ายคือ โครงสร้างหลักส่วนที่ห้าคือการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเกษตรกรรม และการบริการธุรกิจสินค้าให้กับแปลงใหญ่ทั้งในเครือข่ายการบริหารงานของแปลงใหญ่เองและก็เครือข่ายธุรกิจของแปลงใหญ่ ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนของการที่จะต้องมีการขับเคลื่อนให้ครบองค์ประกอบในการพัฒนาโครงสร้างหลักของแปลงใหญ่นะคะ การขับเคลื่อนลำดับถัดไปนะคะของแปลงใหญ่ ของระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่คือการสร้างมูลค่าจากฐานความรู้และนวัตกรรม ในส่วนนี้เองเนี่ยระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่จะต้องมุ่งสู่เป้าหมายการสร้างความสามารถในการแข่งขันบนฐานเศรษฐกิจแบบองค์รวมในการสร้างมูลค่าของสินค้าจากฐานความรู้นวัตนะ และนวัตกรรมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในห้าด้านนะคะก็คืออัตลักษณ์ชีวภาพปลอดภัยแปรรูปและเกษตรอัจฉริยะโดยต้องคำนึงถึงนิเวศทางการเกษตรของแปลงใหญ่นั้นๆเพื่อให้การพัฒนาดำเนินการไปได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ ประเด็นถัดไปขององค์ประกอบหลักนะคะที่ที่ใช้ในการขับเคลื่อน หลังจากที่เห็นว่ามีหลักการมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเห็นองค์ประกอบตั้งต้นนะคะเห็นประเด็นการขับเคลื่อนที่เป็นทั้งโครงสร้างหลักแล้วก็ประเด็นทางด้านของการสร้างมูลค่าแล้ว ตัวที่จำเป็นจะต้องมีปรากฏอยู่ในระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ก็คือการ กำหนดตัวประเด็นบ่งชี้ความสำเร็จของเกษตรกรรมแปลงใหญ่ที่มีความชัดเจนและสามารถวัดได้จริงนะคะโดยมีทั้งหมดเนี่ยห้าด้านด้วยกันหนึ่งคือความสามารถในการบริหารจัดการของแปลงใหญ่ได้แก่การวัดความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรและการบริหารจัดการธุรกิจ เนื่องจากเป็นแบบกลุ่มจึงต้องมีการบริหารจัดการองค์กรและเนื่องจากว่าระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่มุ่งสู่การดำเนินการธุรกิจจึงจำเป็นจะต้องมีรูปแบบการบริหารธุรกิจที่สามารถวัดผลได้ประเมินได้อันที่สองนะคะคือความสามารถในการจัดการทุน โดยเน้นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตตลอดกระบวนการและอยู่บนหลักการพื้นฐานของความประหยัดและคุ้มทุนทางเศรษฐกิจและเป็นจริงนะครับคือไม่เป็นจริงตามการวิเคราะห์ไม่ใช่มาจากการที่ใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะ อันที่สามคือความสามารถในการเพิ่มผลผลิตบนพื้นฐานการผลิตที่เต็มศักยภาพของแปลงใหญ่เองทั้งในตัวกระบวนการผลิตและก็การจัดการผลผลิตที่ทำให้เกิดการคุ้มค่ากับการลงทุนมากที่สุด อันที่สี่ความสามารถในการจัดการมาตรฐานและคุณภาพสินค้าเกษตรภายใต้ระบบการผลิตเดียวกันนะคะ อันนี้คือคือตัวประเมินบ่งชี้ความสำเร็จ และก็ สุดท้ายคือการจัดการและเชื่อมโยงการตลาด และมีระบบการกระจายสินค้าของสมาชิกที่สอดรับกัน กับการกำหนดทิศทางการสร้างสินค้าและก็การสร้างเกษตรมูลค่าสูงตามความต้องการของตลาด จะเห็นว่าในตัวบ่งชี้ความสำเร็จทั้งหมดเลยเนี่ยจะมาจาก การวิเคราะห์จากระบบงานเป็นหลักนะคะแล้วก็มามาขับเคลื่อนแล้วถึงมาบ่งชี้มาถึงมาวัดความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมในห้ามิตินะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกรอบคิดในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ จะจบลงที่ตรงนี้ก็ได้ แต่เนื่องจากว่าระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่เนี่ยมุ่งสู่การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ทางคณะกรรมาธิการจึง มาพิจารณาว่า น่าจะมีการควรที่จะมีการขับเคลื่อนที่มีระดับแบบขั้นบันไดนะคะจนไปถึงความสามารถในการแข่งขันได้จริงสำหรับเกษตรกรรมแปลงใหญ่ที่ สามารถที่จะมีศักยภาพในการที่จะเติบโตออกไปสู่การผลิตแบบสากลได้โดยบันไดการพัฒนานี้ถูกกำหนดไว้สี่ สี่ขั้นบันไดด้วยกัน ระดับพื้นฐานคือการลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิต มีเป้าหมายหลักอยู่ที่การลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิตนะคะอันที่สองคือระดับพัฒนาโดยมีเป้าหมายหลักอยู่ที่การดำเนินธุรกิจต้นน้ำอย่างมีประสิทธิภาพมีระบบ มาตรฐานของแปลงใหญ่ครอบคลุมสมาชิก ทุกคน อันที่อันที่สามนะคะระดับที่สามคือระดับก้าวหน้ามีเป้าหมายหลักเพื่อการดำเนินธุรกิจแบบครบวงจรมีการสร้างมูลค่าของสินค้าเกษตรระดับต้นน้ำกลางน้ำและมีความสามารถในการบริหารธุรกิจในระบบห่วงโซ่อุปทานจะเห็นว่าความเข้มข้นของระบบธุรกิจทางด้านการเกษตรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะจนลำดับสุดท้ายคือระดับของการสามารถในการแข่งขันได้โดยมีเป้าหมายเพื่อการสร้างเครือข่ายธุรกิจที่สนองต่อการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะสามารถบริหารเชิงกลยุทธ์ทางธุรกิจที่มีการแข่งขันได้มีการเชื่อมโยงกลุ่มธุรกิจในห่วงโซ่อุปทานทั้งการผลิตและการส่งต่อไปยังเครือข่ายที่ เกี่ยวข้องในห่วงโซ่การผลิตในรูปแบบทั้งพันธมิตรทางการค้าและก็การรวมตัวกันแบบกลุ่มธุรกิจ สากลนะคะ อันนี้ก็คือ ห้าองค์ประกอบหลัก ในเรื่องของการแนวคิดทางด้านการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบเกษตรกรรมแปลงใหญ่ที่ ได้ดำเนินการศึกษาโดยคณะกรรมาธิการเกษตรนะคะ ลำดับถัดไปเนี่ยจะเป็น ข้อสุดท้ายซึ่งเป็นข้อที่มีความสำคัญและก็พวกเราเองเนี่ยมักจะมองทิศทางการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างคลาดเคลื่อนแล้วก็มองไปที่ตัวเราในฐานะที่เป็นองค์กรภายนอกมากกว่านะคะนั่นก็คือข้อเสนอในบทบาทของหน่วยงานและการบูรณาการซึ่งส่วนนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตท่านประธานได้ กรุณาให้ท่านสมชายชันณรงค์กุลนะคะเลขาธิการคณะกรรมาธิการเกษตรและวุฒิสภาเป็นผู้กลับเรียนในลำดับถัดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ